ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Pure Sport Equipment from Japan นะครับ เราจะมารีวิวรองเท้าตัวท็อปสีใหม่ล่าสุดของ Yonex เลยนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น Yonex Powercushion Aerus ทู นะครับ สีแดงนะฮะ ก่อนหน้านี้ออกมา สาม สีนะครับ ที่ญี่ปุ่นนะฮะ ที่ญี่ปุ่นนะฮะ ออกมา สาม สีคือสีกรมท่านะครับ สีเขียว สีขาวมุกนะฮะ แล้วก็จะมี สอง สีนี้ออกมาล่าสุดเมื่อเดือนที่แล้วนะครับกรกฎานะครับ คือสีแดงกับสีชมพูตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวเราค่อยรีวิวสีชมพูนะครับ เรารีวิวสีแดงกันก่อนเลยนะครับ ตัวนี้สวยมากสีแบบ ลงสนามนี่เจ็บปวดแน่นอนนะครับ ก็ Yonex Powercushion Aerus ทู เนี่ยพัฒนามาจาก Aerus วันก็คือตัวรองเท้าแข็งแรงมากขึ้นครับ ตัวนี้นะครับ ใครเคยใส่ Aerus วันเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะปีขาดง่ายหรือว่าไม่ประคองเท้านะฮะ ซึ่งตัวนั้นมันดีตรงที่เน้นความเบา Aerus วันเนี่ยเบามากๆแล้วคล่องตัวมากๆนะฮะ แต่มันจะมีปัญหาตรงที่รองเท้ามันไม่แข็งแรงมากพอนะครับ มากพอสำหรับบางท่านนะครับสำหรับบางท่าน แต่ Aerus ทู เนี่ยก็คือตัวรองเท้าแข็งแรงขึ้น เดี๋ยวเราดูตัวรองเท้ากันนะครับ สีมันสวยมากๆเลยนะฮะ สีแดงเงานะครับ ตัว Aerus วันเนี่ยนะครับ ก็ตรงเนี้ยมันจะเป็นด้าย Aerus วันนะ จะเป็นด้ายเส้นใหญ่ ตาทางทางหน่อยนะครับ แล้วก็ตะข่ายทางทางหน่อย แล้วก็แผ่น พี ยู ที่เคลือบเนี่ยจะบางนิดนึงนะครับ แล้วก็ตรงที่รากเท้าเนี่ยไม่มีนะครับ Aerus วันนะ แต่ Aerus ทู เนี่ยก็คือเขาก็พัฒนาขึ้นนะครับ คือตัวโครงรองเท้านะครับ โครงรองเท้าแล้วก็ที่พัฒนาเห็นเห็นเลยก็คือตัวด้ายนะครับ ด้ายจะเห็นว่า Aerus วันเนี่ยตัวด้ายเขาจะใหญ่มากนะครับ ตัวนี้ถี่ขึ้นแล้วก็ตัวด้ายแข็งแรงขึ้น ตัวด้ายเนี่ยเหมือนไนลอนเลยนะครับ แข็งแรงขึ้นมากนะครับ แล้วก็ตัวที่เคลือบ พี ยู เนี่ยจะหนาขึ้นนะครับ จะหนาขึ้นนะฮะ แล้วก็เพิ่มเติมมาตรงที่เราใช้รากเท้ากันเนี่ยนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นหนังแล้วก็เคลือบแก้วใสๆนะครับ ซึ่งมันแข็งแรงมากนะครับตัวนี้นะฮะ เนี่ยฮะ ก็ที่พัฒนามาจาก Aerus วันนะครับ แล้วก็ส่วนพื้นเนี่ยก็เหมือนเดิมนะฮะ พื้นก็ Yonex เหมือนเดิม เหมือน Aerus วันเลยนะครับ นี่ Yonex ก็แก้ปัญหาตรงที่รองเท้ามันไม่ค่อยทนนะครับ ก็คือสร้างความแข็งแรงขึ้นมานะครับ เรามาไล่ดูกันเลยนะครับ โลโก้สีขาวนะครับ พื้นรองเท้าสีแดง แดงแบบแดงสดมากนะ โอ้จะดูอย่างนี้มัน แต่เวลาโดนแสงเนี่ย โอ้โห แดงมากๆนะครับ แล้วก็โลโก้สีขาวนะฮะ แล้วก็ตัวลวดลายเนี่ยเป็นสีขาวนะครับ พื้นรองเท้าสีแดงอยู่แล้วนะฮะ ไล่มาจนถึงตรงนี้นะฮะ ตรง ตรงเนี้ยที่มันนูนขึ้นมาคือใช้ประคองเท้าและข้อเท้านะครับ แล้วก็ใช้ประคองหน้าเท้าด้วยนะฮะ ข้อเท้าเนี่ยตรงนี้ก็แข็งแรงขึ้นนะฮะ แข็งแรงขึ้น แต่บอกก่อนนะว่า Aerus ทู เนี่ยน้ำหนักมันจะเพิ่มจาก Aerus วันนิดนึง นะครับ เพราะว่าวัสดุเขาแข็งแรงมากขึ้นนะฮะ พื้นด้านล่างก็ยังเป็นแผ่น เอ่อเป็นแผ่น เขาเรียกแผ่นคาร์บอนนะฮะแผ่นคาร์บอนนะครับ ก็โอบอุ้มตรงระหว่างฝ่าเท้านะครับ ให้เราไม่เมื่อยแล้วก็ ให้ไม่เกิดอาการบาดเจ็บ แล้วก็ทำให้เท้าเรา balance นะฮะ นะครับ ไล่มาจนถึงส้นรองเท้านะครับ ตรงข้อเท้าเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาบุหนา ค่อนข้างหนาหนามากนะฮะเนี่ย หนาประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งมันจะช่วยรัดข้อเท้าและประคองข้อเท้าได้ดีมากนะฮะ แต่ใครสั่งเนี่ยไม่ต้องเพิ่มไซส์หรือลดไซส์นะครับ ใส่ปกติเลยนะครับ Yonex เขาเผื่อมาแล้วนะฮะ นะครับ บางคนบอกว่าต้องมีเวลาสั่งเนี่ยต้องลดไซส์เพิ่มไซส์นะครับ ไม่ต้องครับใส่ไซส์ปกติเลยนะฮะ บางคนไม่กล้าสั่ง เพราะว่าไปไปเชื่อแบบผิดๆนะครับ ว่าต้องลดไซส์เพิ่มไซส์นะฮะ ตัวนี้ไม่ต้องเพิ่มไซส์ลดไซส์นะครับนี่ครับ แล้วก็ โลโก้ Yonex ข้างหลังนะสีขาวนะครับ มาถึงข้างเท้าด้านในนะครับ Aerus ทู นะฮะ แล้วก็นี่เลยนะครับ ตัวที่เราใช้ลากเท้านะฮะเป็นหนังนะครับ เป็นหนังเคลือบแก้วใสๆนะครับ ซึ่งทนมาก ทนกว่าเดิมนะฮะ ซึ่ง Aerus วันเนี่ยจะมีปัญหาตรงนี้นะครับ ที่เราใช้ลากเท้ากัน ซึ่งรองเท้ามันบางอยู่แล้วเนาะ แล้วก็เขาถึงเขาจะเคลือบหนามา มันก็หนาไม่ไม่ไม่พอดีนะครับ ตัวนี้หนาพอดี หนามากเลยนะครับ นี่ ตัวรองเท้าเบานะครับ แล้วก็ ด้านในเนี่ยนะครับ insole จะไม่เป็นคลื่นนะ แต่เป็นตะข่ายรูๆนี้กันลื่นเหมือนกันนะครับ กันลื่นนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ข้างในเนี่ยลิ้นรองเท้าจะมีผ้าที่ยึด ยึดข้อเท้าเรา ลึกเท้าเราไว้กับรองเท้านะ ซึ่งมันจะทำให้กระชับมากขึ้นนะฮะ แล้วก็ข้างในก็จะเขียน เอส เอช บี เอ ทู เอ็ม นะครับ ไม่มี อี เอ็กซ์ นะ ญี่ปุ่นจะไม่มี อี เอ็กซ์ นะครับนี่เลย สวยมากครับ ด้ายสีแดงนะครับ แล้วก็ตัวด้ายก็มี ตัวเชือกก็มีโลโก้แดงนะครับ โลโก้ Yonex สีแดง นะฮะ ครับ ก็ เดี๋ยวต่อไปเราจะรีวิวสีชมพูกันนะครับผม วันนี้ก็ขอจบการรีวิว Yonex Powercushion Aerus ทู นะครับ สีแดงสดมากๆนะฮะตัวท็อปของญี่ปุ่นนะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ